สวัสดีทุกท่านครับผม Shock Shop มาแล้วครับนะฮะวันนี้ Citizen ครับ Citizen วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามาขายของโดยตรงเลยแหละนะฮะต้องบอกเลยว่าช่วยซื้อหน่อยนะครับ เพราะว่าผม เอานาฬิกาในสต็อกที่เก็บมานานมากแล้วนะฮะต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเก็บมานานละ เอามารีวิวให้ชมนะครับแล้วก็ฝากซื้อด้วยเพราะว่ามันเซลล์แบบเซลล์มหาโหดมากนะฮะเอาเนี่ยผมบอกราคาเปิดคลิปเลยนะฮะก็คือไอตัว Citizen ตัวนี้เนี่ยนะฮะราคานะครับราคามันอยู่ที่ 18,600 บาทโอ้แม่เจ้าทำไมราคาสูงขนาดนั้นทำไมราคาสูงขนาดนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดกันนะครับแต่นะฮะราคาเซลล์ที่ร้านตอนนี้นะครับราคาเซลล์เลยเนี่ยนะฮะก็คืออยู่ที่ 4,000 บาท 18,600 คิดว่าลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับลดไปประมาณ 80% นะลดเยอะมากนะครับแต่ว่า แน่นอนของลดสต็อกเนี่ยมันจะมีตำหนิ นะฮะมีตำหนินะไม่ใช่ของที่ผ่านการใส่นะครับแต่ว่ามันเป็นของเก่าเก็บนะของเก่าเก็บนะครับประกันยังไม่รันแต่อย่างใดนะครับก็คือมันขายไม่ออกอ่ะมันค้างสต็อกว่างั้นเถอะก็เดี๋ยวผมบอกราคาไปแล้วก็คือ 4,000 จาก 18,600 นะครับเหลือ 4,000 แล้วก็ ประกันทุกอย่างนะครับประกันศูนย์ของ Citizen ได้ทั่วประเทศนะครับ มีกล่องทุกอย่างมาให้เหมือนมือหนึ่งเลยแต่มันมีตำหนิแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าไอ้ตำหนิที่ว่าเนี่ยมันเป็นตำหนิยังไงแล้วพอรับได้ไหมลดจาก 18,000 เหลือ 4,000 เนี่ยโอเคหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะฮะ ฝากใครที่ชอบนาฬิกาเนี่ยชอบซื้อนาฬิกาครับฝากกดติดตามนะครับถ้าเกิดว่าใครจะสนับสนุนซื้อนาฬิกาก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะโอเคนะ Citizen ที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้ครับมันเป็นรุ่นเดียวกันนะฮะเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่ามันคนละสีนะครับก็คือรุ่น CA นะฮะ 0385-06E นะครับ Caliber B612 นะครับเป็น Caliber เดียวกันก็คือเครื่องเดียวกันนะครับ CA 0386-03E ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องก่อน วางไว้ก่อนนะครับกล่องแบบคือกล่องเขาเลยนะครับกล่องตรงรุ่นกล่องอลังการมากนะฮะนี่ นะครับ พอหยิบกล่องมาปุ๊บรู้เลยว่าคือรุ่นไหนนะครับ Citizen ครับ X กับ Toyota 86 Toyota 86 ก็คือรถสปอร์ต 2 ประตูของ Toyota แบบที่เมื่อประมาณกี่ปีที่แล้วนะ10 ปีเหรอไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่ผมไม่ได้เป็นคนในวงการรถซิ่งนะครับแต่ว่า มันเคยเป็นรุ่นที่แบบคือวัยรุ่นแบบใฝ่ฝันมากว่าโอ้โห Toyota 86 มันต้องมีดิวะ GT 86ไหมหรืออะไรสักอย่างคือ Citizen เนี่ยไป X กับ Toyota 86 นะครับผลิตนาฬิกา limited รุ่นนี้ออกมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องก่อนกล่องด้านนอกจะเป็นสีขาวลักษณะอย่างนี้เลยนะครับขาวก็ขาวเลยนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์แบบ Citizen Toyota X86 นะครับถ้าเกิดว่าใครมีตู้โชว์นะทีวีที่บ้านเอากล่องไปโชว์ได้ด้วยนะครับ เปิดกล่องออกมาครับไม่ขี้เหร่ครับบอกเลยฮะสมกับ limited เลยครับก็จะเจอกับกล่องด้านในอีกชั้นหนึ่งเป็นกล่องหนัง เนี่ย เปิดออกมาครับนี่ก็จะมีหมอนมาให้ นะครับมีหมอนมาให้แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานกับใบรับประกันไปให้ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้หยิบมาวันนี้ต้องขออภัยด้วยแต่ก็จะมีไปให้แล้วก็ประกันก็จะเริ่มรันเมื่อท่านได้รับนาฬิกาแล้วเท่านั้นนะครับ เนี่ยตอนนี้คือนาฬิกามันยังเป็นของใหม่เก่าเก็บสต็อกขายไม่ออกเพราะว่าสั่งมาเยอะเกินไปนะครับไม่ใช่ว่าขายไม่ออกเลยนะแต่สั่งมาเยอะเกินจนขายไม่หมดอ่ะ ยอมรับกันตรงๆนะครับมันขายไม่หมดเพราะมันก็ขายไปเยอะแล้วแหละแต่มันก็ยังไม่หมดนะครับซึ่งมันเหลืออยู่แค่สีดำเนี่ยนะครับ สีดำเนี่ยเหลืออยู่5นะครับนี่คือสีดำนะครับเหลืออยู่5เรือนนะครับสีขาวเหลือเรือนเดียวแม่เจ้า สีขาวเหลือเรือนเดียวต้องบอก Citizen ตัวนี้ครับเป็นรุ่น Limited Edition ย้ำอีกครั้ง Limited Edition X กับ Toyota 86 ครับ ผลิตในญี่ปุ่น 100% ฮะตามปกติเนี่ยนาฬิกาแบรนด์ต่างๆหลากหลายแบรนด์เนี่ยนะครับไม่นับแบรนด์หรูต่างๆที่ผลิตในสวิตนะฮะเอาเป็นแบรนด์ท้องตลาดทั่วไปที่ราคาประมาณเนี้ยหลักหมื่นเนี่ยนะฮะ ก็จะมีที่ผลิตเนี่ยหลายที่หลายโรงงานก็จะเอามาประกอบเป็นหนึ่งเครื่องเนี่ย แต่ Citizen เรือนนี้เนี่ยนะฮะเป็น limited ที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่น 100% นะครับคุณก็รู้ว่าแต่มาตรฐานเขาเหมือนกันแหละแต่ว่าคือของมันต้องมี <laughs> นะครับของมันต้องมีนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ย หนักนะฮะหนักพอสมควรเลยแหละหนักพอสมควรนะครับใครชอบใส่นาฬิกาหนักๆนี่โอเคเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้ ขายของมา5นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนาฬิกากันนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูสีดำก่อนแล้วกันนะเหลือในสต็อก5เรือนนะครับในสต็อก5เรือนก็สีดำครับตรงขอบนะฮะขอบเรือนเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยด้านข้างเนี่ยนะครับจะใส่หมุดมาให้ตรงนี้นะครับ2ตำแหน่งเนี่ยโอ้โหสวยงามครับ นะครับแล้วก็สีตรงเนี้ยที่คุณเห็นเงาๆอยู่นี้นะฮะตรงนี้เป็นสีที่ใช้พ่นรถยนต์นะครับ คือเป็นสีมาตรฐานเดียวกับที่ใช้พ่นรถยนต์เลยนะครับสีที่ใช้พ่นรถยนต์เลยอะเอามาพ่นแบบตัวขอบนาฬิกานะครับเพราะว่าเขา X กับ Toyota ไงนะฮะ โอ้โหแล้วแบบ ตัวหน้าปัดเนี่ยมีกิมมิคมี detail แบบเยอะเยอะเยอะไปไหนเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากนะแล้วเป็น chronograph นะครับ โอ้โหมีช่องบอกวันที่นะครับมาให้นะครับเข็มวินาทีอยู่ด้านล่างนะครับไม่ใช่ไม่เดินนะเข็มวินาทีมาอยู่ด้านล่างถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้แบบนี่มันจะเดินลักษณะนี้ให้เรากดปุ่มขวาบนนี้ เห็นไหม ถ้าใช้ chronograph นั่นเนี่ยนี่ โอ้เนียนเนียนสวยงามมาก ปั๊บหยุด reset มันใหม่ โอ้โหนี่ฮะมีช่องบอกวันที่ครับมีปลายเข็มเนี่ยมีพายน้ำมาให้ทั้งเข็มเลยครับ ฮะเข็มวินาทีเป็นช่องเล็กๆอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ฮะ Citizen ครับ ด้านล่างเป็นสัญลักษณ์ของ Toyota 86 ครับ แล้วก็ตรงหน้าปัดเนี่ยจะมีความเป็นลาย Kevlar ฮะ Kevlar ครับสวยงามเลยแล้วก็ซ่อนแผงโซล่าเอาไว้ครับ Eco Drive ฮะ Citizen Eco Drive ครับตัวนี้ ให้กำเนิด <laughs> ไม่ใช่ให้กำเนิดมันจะอลังการไปไหนนะครับ คือตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาเป็นการกักเก็บพลังงานแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นพลังงานแสงนะครับ ไม่ใช้ถ่านนะ ไม่ได้ใช้ถ่านก็ใช้งานได้ยาวนานครับ สามารถส่งต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ คือบริษัทเขาเกิน100 ปีอ่ะอายุบริษัทเขาอ่ะมันเกิน100 ปีมาแล้วนะครับ เนี่ยก็ไว้ใจได้ครับ เรื่องของมาตรฐานการผลิตต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นหน้าปัดสีดำเลยนะดำจ๋าเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีออกด้านๆหน่อยนะครับ ก็จะตัดกันกับสีที่เป็นใช้สีรถยนต์ตรงเนี้ยเป็นสีเงานะครับ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นลาย Kevlar นะฮะ แล้วก็การออกแบบต่างๆเนี่ยให้มันมีความคล้ายกับเรือนไมล์ของ Toyota 86 ค่อนข้างคล้ายนะ ค่อนข้างคล้าย ผมก็ดูมาใน Google นะครับ ก็ค่อนข้างคล้ายนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์มาให้ทั้งของค่าย Citizen เองแล้วก็ของ Toyota นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังเรือนกันนิดนึงฮะ นี่ เป็นสแตนเลสครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของเป็นโลโก้ของทั้งทาง Citizen แล้วก็ Toyota 86 เช่นเดียวกันครับ สังเกตเห็นว่าจะเขียนว่า Made in Japan เลยนะฮะ Made in Japan เลยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ ว่าเป็นนาฬิกาที่ผลิตในญี่ปุ่น 100% ครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตัวคอสายเนี่ยจะมีความโค้งฮะเนี่ยเวลาคุณใส่เนี่ยมันก็จะอยู่ลักษณะเนี้ยมันก็จะสวยงามนะเนี่ยดูเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีหมุดเนี่ยมาให้ 4 ตัวด้วยกันให้มันดูเป็นแบบผู้ชายผู้ชายนะครับ ผู้ชายผู้ชายเลยนะฮะแล้วก็ตรงที่ใส่สายนะครับ ก็จะมีมาให้เป็นลักษณะนี้นะฮะโอ้โหใส่สวยงาม แล้วก็ตรงนี้เป็นรมดำนะครับ เป็น buckle รมดำนะครับ เป็นพลาสติกเหรอเป็นเรซินอะไรสักอย่างตรงนี้ผมไม่แน่ใจข้อมูลต้องขอไว้ด้วย Citizen นะครับโอ้โหไม่มีผลิตแล้วนะครับ <laughs> limited นานแล้วนะฮะรุ่นเนี้ยนะมีโอกาสหยิบมาโละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูสีขาว สีขาวก็ไม่ได้ขาวทั้งเรือนอีกนะครับ ก็ขาวเฉพาะตรงนี้นะครับ จะเป็นสีขาวมุก ถ้าสังเกตเห็นเนี่ย มันจะเป็นแบบมันจะมีความยุบยิบยุบยิบนิดๆหน่อยๆเหมือนคือมันคือสีเดียวกับรถยนต์เลยอ่ะเนี่ยมันจะเป็นสีขาวมุกอย่างเงี้ยเนี่ยฮะมันจะมีความแบบความเงาหน่อยๆต้องสังเกตใกล้ๆนะ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะจับภาพได้ไหมเห็นไหมฮะเม็ดมะยมเป็นสีดำครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับกับสีดำแต่เพียงแต่ว่า ตรงเนี้ยมันให้ความรู้สึกว่าเป็น X เป็น 86 มากกว่า <laughs> เพราะว่าคือถ้านาฬิกาสีดำทั่วไปเนี่ยมันดูไม่สะดุดตานึกออกไหมฮะมันดูไม่สะดุดตา แต่พอมีสีขาวเข้ามาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเฮ้ยมันนาฬิกาอะไรวะนาฬิการุ่นอะไรวะอะไรเงี้ยแล้วมันมีเรือนเดียวด้วยนะในสต็อกของผมตอนนี้เนี่ยก็คือตัวนี้แหละตัวที่เอามารีวิวเนี่ยมันมีอยู่เรือนเดียวนะครับก็หมดแล้วก็คืออาจจะหมดเลยนะ เดี๋ยวจะต้องลองไปรื้อก่อนว่ามันยังมีอีกไหมนะครับ ต้องใช้คำว่าอาจจะไว้ก่อนนะครับ นี่แบบนี้ครับเหมือนกันเดี๋ยวผมให้ลองเทียบกันดูนะสองเรือนนะ นี่โอ้สวยแม่เจ้ากล่องดีครับใบประกันทุกอย่างป้ายแท็กอยู่ครบไม่มีการใช้งานอะไรทั้งสิ้น นะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูก่อนเดี๋ยวขึ้นข้อให้ดูทั้งสองสีเลย นี่ไง เห็นไหมใส่ข้อมือแล้วเป็นอย่างนี้นะ โอ้โคตรเท่เลยดูสปอร์ตมากอะ่ะ นี่คือสีดำนะครับ โอ้ยังรอ รับกับข้อมือดีมากนะตอนถือเมื่อกี้ทำไมรู้สึกหนักแต่อยู่บนข้อมือทำไมไม่หนักซะงั้นหรือว่าผมใส่นาฬิกาทุกวันมันก็เลยชินนี่ เดี๋ยวไปดูสีขาว เดี๋ยวไปดูสีขาวกัน นะครับแต่ตอนนี้ที่เจอเนี่ยมันมี5ครับดำ5ขาว1นี่เห็นไหม <laughs> ผมเป็นคนผิวดำเพราะฉะนั้นใส่นาฬิกาที่เป็นสีขาวเนี่ยมันขับผิวขึ้นมาทันทีเลยแล้วดูสปอร์ตด้วยดูเป็นแบบ limited มากอะ แล้วสัญลักษณ์เขาที่ให้มาเนี่ยโอ้ไม่ขี้เหร่เลยนะมันใหญ่นะคือแสดงให้เห็นเลยว่า ไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยใส่นาฬิกา limited นะแล้วก็ดูเวลามันเอียงโดนแสงนะครับหน้าปัด Kevlar นะฮะดูความเป็นมิติของเขานะโอ้สวยงามจริง โอ้โหเราจะมาพูดถึงตำหนิที่ว่าเมื่อตอนต้นคลิปนะครับคลิปมันยาวหน่อยเพราะว่าผมก็เชียร์แหละรุ่นนี้นะครับจะมาพูดถึงตำหนิที่ว่า มันตำหนิยังไงทำไมลดถึง 80% ขนาดคือมันลดจริงๆเพราะราคามันตั้งขายตอนออกมานี้ก็คือ 18,600 บาทพอดีเป๊ะๆบวกลบไม่เกิน 2,000 น่ะหาได้ถูกสุดน่าจะ 15,000 อ่ะ ตำหนิที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือตรงสาย ของเขาเนี่ยคือสายยางแบบเนี้ยสายยางแบบเนี้ยมันจะมีข้อเสียเวลาที่แบบไม่ได้ใช้งานเนี่ยนะครับมันจะมีความ อะไรเขาเรียกเนี่ยหนึบๆเหรอหนืดๆเหมือนหมากฝรั่งอ่ะแต่มันใส่ได้นะครับไม่ได้ว่ายังใส่ไม่ได้แต่ผมคิดว่าคงใส่ได้ไม่นานนะฮะใส่ได้ไม่นานแล้วแหละน่าจะไม่ถึงปีนะครับก็น่าจะขาด มันขาดไปตามกาลเวลาของมันนะครับก็พอขาดแล้วทำไงก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนได้ตามร้านนาฬิกาทั่วไปครับสายแท้สายเทียมก็ลองหากันดูนะก็มีหมดแหละสายนาฬิกาจะไม่เอาแบบนี้ก็ได้จะเปลี่ยนแบบอื่นก็ได้หมดแล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ก็คือตำหนินาฬิกาที่ผมบอกนะครับก็คือมีจุดเดียวเลยเนี่ยฮะถ้า N40 ถ้าดูตรงเรือนขาวจะเห็นชัดหน่อยเห็นไหม คือมันจะมีความหนืดๆละนะครับหนืดๆละแค่นั้นเลยครับทุกอย่างที่เหลือทุกอย่างมันมีครบครับใบประกันทุกอย่างยังไม่รันฮะเพราะมันเป็นของใหม่เนาะนะครับโอเคถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะผมมีสีดำอยู่5เรือนนะตอนนี้นะครับสีขาวที่หาเจอเนี่ยมีเรือนเดียวแล้วเดี๋ยวผมจะติดลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ถ้าใครชอบนะครับถ้าเกิดว่าไม่ชอบไม่ว่ากันก็ฝากยังไงผมก็น่าจะต้องลาแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วฮะสวัสดีครับ